มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาตุข่อยก็สิมาพาผู้เจ้ามาชมบ้าน นี่บ้านของครอบครัวม่วนกุ๊บในดงสวีเดนก็ได้ อันนี้หัวตาสีอิหยังอะ ที่ทางข้างใต้ออกให้มันโล่งๆ มันงามๆ นั่นดอก เพราะนี่มันเป็นพุ่มมืด มืดแบบมืดเลยล่ะ แล้วมันมึงทรงหกพี่น้อง เฮ็ดทางนี้เสร็จก็สิทำความสะอาดหม่องหั้นบัดเนี่ย แล้วก็มาหม่องนี้ก็นี่คือกันเนี่ย หม่องเนี่ยเฮ็ดข้างล่างเนี่ยมันเป็นโล่งโจ้งจักหน่อย มันสิได้ดูดี แล้วถ้ามันมืดเกินไปเนี่ย ไอ้พวกต้นไม้ข้างล่างมันตายเบิดพี่น้อง มึงดูต้นผักอีตู่ ผักอีตู่ งามบ่พี่น้องเอ้ย อันนี้เกิดเองเนี่ย มีผา อยากคนย้ายเอามาหว่าน แล้วมันเกิดเอง แล้วฉีดน้ำใส่ซื่อๆ นี่ อันนี้ต้นดอกไม้เนี่ย งาม นี่ก็ต้นดอกไม้ เป็นพุ่มดีดีพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นซื้อมาต้นละ 15 สี่ต้น 100 สี่ต้นเท่าไหร่บุน่ะ เนี่ย มาปลูก ต้นละ 15 มาปลูกเนี่ย หลายปี 2 ปีแล้วล่ะ ใหญ่เป็นพุ่มเลยเห็นบ่ งามดี อันนี้ก็ต้นบักม่วง มึงดูพี่น้องเอ้ย บักม่วงสุกคาต้นสองหน่วยละ เห็นบ่ เหลืองหาม มีหน่วยหนึ่งอยู่หั่น มันตกไปแล้วล่ะ <laughs> บ่ทันมันแล้ว แมงมันกินแล้ว มันเน่าแล้ว ก็ไว้หั่นโลด ดู เห็นนะ เอ้ย นั่นก็ต้นดอกไม้คือกันได้อพี่น้องเอ้ย แต่มันอยู่ในฮ่มอันนี้มันบ่ถืกแสงมันเลยบ่งาม อันนี้ต้นบักแข้ง มึงดู เป็นดอก เป็นดอก เป็นดอกแล้วนะ นี่ก็ต้นบักนาว นี่เห็นไหม บักแข้งมันนะพี่น้อง เฮาต้องมึงแต่งใต้ มึงดีๆ ถึงสิมี นี่ต้นบักนาว ได้ย้อนอยู่ หน่วยสองหน่วย แต่เฮาต้องหาดีๆ ตาบ่ดีก็บ่เห็นมันนะพี่น้องเอ้ย มีผาได้ลูกหนึ่ง หาละ แต่มันอยู่ไส นั่นน่ะ เฮาได้มาลูกหนึ่ง บักนาว นี่ก็ต้นดอก นี่เป็นพุ่มใหญ่ งาม นี่ก็ต้นดอกไม้ บ่ค่อยงามแล้วบัดเนี่ย แต่ก่อนงามงาม แต่นี้บ่ค่อยงาม มันแล้งพะนะ มีผาว่ามันแล้ง ดู ต้นจั่งซี้ แต่เนี่ย ต้นเนี่ยทนดีดี ถึงสิแล้งก็บ่แล้ง มันก็เป็นพุ่มใหญ่คือกัน จะเป็นชื่อว่าดอกอิหยังบ่นะพี่น้องเอ้ย มึงเอาเด้อ เนี่ยงาม ปลูกง่าย ขึ้นง่าย ถ้าฮู้สิซื้อมาหลายต้นแล้วพี่น้อง มึงดู นี่ก็หน้าบ้านถนนนะ ต้นดอกไม้ จักหน่อยเพิ่นแล้วค่อยสิมาทำความสะอาดไว้นี่ก่อน ยายดูแลบ้านให้ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ นี่ดอกไม้ อันนี้ต้นหยังบุ ตายแล้ว <laughs> อันนี้ก็ต้นหญ้าพี่น้องเอ๋ย มาโซ่ซื่อ กระถางมาโซ่ <laughs> นี่ก็เอ้ย พุ่นน่ะ ต้นลีลาวดีข่อยสิเอามาใส่ดินอยู่ บ่ต้องใส่กระถางดอกพี่น้องเอ๋ย มันทรงก็สิบ่แหล่แล้ว จักหน่อยก็สิบ่แหล่แล้ว ต้นนี้ไปแล้วเนี่ย ผู้ยายดูแลให้ ไปแล้ว ทำงานศพให้มันแล้ว นี่ก็ต้นดอกไม้อันนี้ละ นี่ก็ นี่มาดู มาดู สมเสยกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ มีผา เฮ็ดหยังเนะ
ข้าว
ฮะ
กับข้าว
ว่าเฮ็ดอิหยังกับข้าวอ่ะ
นี่
เออ ว่าซั่น
ปู
เออ
มาแยงเอา
เออ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ผมจะซื้อไฟมา นี่เหลี่ยมมากๆ เวิ้นนะ ซื้อไฟเหลี่ยมมากๆ ให้มาตกแต่ง นี่คุณนะ มีผาเอ้ย อันนี้ครัว ครัวอย่างเนี้ย
ว่าแม่ฮ้างแม่หม้าย
เวิ้น <laughs> เออ อันนี้ยังหยัง <laughs> หยัง
อุ่นอันนั้น
อุ่นหยัง
อุ่นอัน
อึ่งอ่าง กับอิหยังนะ
โตกับหมู เฮ็ดอันนั้น เสียดายมัน
โอ้ นี่มึงว่ามึงผักหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ต้นบักหยังนะ
บักเขีย บัก
เขีย ตะเภา ตะเภานี่เกิดเองนะนะ
เออ
มันเกิดเอง เพราะว่ามันเคยปลูกตะเภาแล้ว มันนี่มันตาย ต้นน้อยๆ มันก็เกิดขึ้นไหน อันนี้บักฮุ่งเกิดเองตินะ
เกิดเอง
บักฮุ่งเกิดเอง บักน้อยหน่าก็เกิดเอง
เกิดเอง
กินปุ๊บวางถิ่มนี่ละ มันก็เกิดเองให้เลย <laughs> มีผาเรากินปุ๊บแล้วก็โพ ไอ้ปากเราศักดิ์สิทธิ์ได้แหละ ปากเรากินอย่างปุ๊บถิ่มใส่เกิดบังหัน
เออ
เห็นปะ
ถูกต้อง
นะ นี่ก็ต้นนะ จักหน่อยข่อยสิเอานี่ออกนี่นะ ไอ้ผาด่างเนี่ยมันเคียง ฮะ
ผักไส้
ผักไส้ เออ นั่นล่ะ ข่อยจะดกถิ่มอยู่เนี่ย เนี่ยมันก่อนี่ ข่อยสิเอานี่ออก เพราะมันเคียง เคียงเจ้า เคียงคนย่างไปย่างมา เขาเจ้าย่างเขาไปได้คือเก่า พุ้นน่ะ นี่ต้นบักม่วงเด้อพี่น้อง เบิ่งดู ต้นน้อยๆ ก็มีบักน้อย เห็นบ่นะท่านน่ะ เห็นบ่ เฮ้ย คักนะ นี่ก็หน่วยมัน ต้นนี้ก็มีเนี่ย สูงๆ หน่วยเห็นบ่ เฮ้ย ฝีมือมีผาทั้งนั้นเด้อนั่นน่ะ นี่บักฮุ่ง บักฮุ่งพุ้นน่ะ สูงๆ เฒ่าแล้ว มีหน่วยอยู่หน่วยหนึ่งนะ
มันหล่นเด้ กูว่ามันสุก มันหล่นถิ่ม
แต่
เออ
นี่บักฮุ่งคือกันนะพี่น้องเอ้ย ปลูกมา 2-3 ปีแล้วนะ เนี่ย ได้หน่วยหนึ่งอยู่หั่นนะ <laughs> <laughs> เอ้ย เดี๋ยวมาเมืองนี่พี่น้อง บักพริกเนี่ยเกิดเองได้อพี่น้องเอ้ย
ที่เกิดเอง
เนี่ยบักพริกเนี่ยพริกไก่ขี้หนูเนี่ย พุ่นนะเอ้ยดกคักดกแน่
มันผมว่าเก็บมันสิดก
เนี่ยอันนี้มีคนเก็บแล้วมาเลยเดี๋ยวซะนี่ นี่บักม่วงเห็นเนาะต้นออตอแอแต่ก็มีเนาะสู นี่บักม่วงพุ่นมึงนี่ เวิร์นน่ะเห็นบ่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยฝีมือมีผามึงดู มึงดูมึงดู กันซ้อนบ่ กินบ่อันนี้ม่วงเปรี้ยวติเนะ ท้ายๆสุดเนี่ย
เออ
พุ่นนะนั่นสุกคาต้นพี่น้องเอ้ยมึงดู บ่แม่นอันใหม่ๆแต่นะ <laughs> หาวไงตาข่อยเนาะ <laughs> เออเจ็บ พุ่นน่ะบักม่วงอยู่หั่นก็มีเอ้ยคักบ่ นี่บ่น้อยหน่าบักไอ้บักสีดามีบ่เนะหน่วยอะ
ตะกี้มีแล้วมันล้น
ตะกี้ ตอนนี้บ่ล้นอ่ะไปก็
บ่ได้เบิ่งเด้
ข่อยก็บ่ได้เบิ่งคือกัน นี่ก็ต้น นี่ ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ยบ่มีเคี้ยเราเคี้ยเอาไปแล้ว นี่ ผู้เฒ่าดูแลเป็นซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่งดู อันนี้ก็แทงน้ำหัวดอกนะน้ำไหลปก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 อยู่ อันนี้ของเพิ่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่นละบ้านมีผาคักบ่ อันนี้ผักแป้นข้างในนะผักแป้นนั่นน่ะนะ เห็นบ่เนอะ
แป้น
ผักแป้น นั่นละเดี๋ยวค่อยสิ
ทุกอย่างอีเจียงยังไง นี่ทุกอย่าง
เดี๋ยวค่อยสิเอาอันนี้ออกเนี่ย อันนี้ออกแล้วก็ เจ้าสิได้เข้าไปเอาผักแป้นมาเฮ็ดส้มให้ข่อยกิน ข่อยคิดว่า ข่อยอยากกินส้ม ส้มผักแป้น จักหน่อยเราบ่ต้อง นั่นก็บักแข้งพี่น้องเอ้ยมันนะ บักแข้งต้นบักแข้ง มีหน่วยบ่วุ้นเนี่ยขานเขาไว้มึงพี่น้องเอ้ย นั่นละ นี่ฝีมือยายปีนี้ ก็สิประมาณนี้แหละ นี่ผู้บนกำลัง อัน
เอา
เฮ็ดกับข้าวไปถ่าพี่น้อง นี่ผู้ขาก็สิเฮ็ดไอ้
ตำบักหุ่ง
ลงฝีมือตำบักหุ่งให้มีผากิน เราอยากกินฝีมือผู้ขา ผมว่าเรา คิดฮอดฝีมือผู้ขาหลาย <laughs> มึงดูโอ้ยตายแม่เอ้ย มองล้างถ้วยล้างจานเราพี่น้องเอ้ย
ที่กินมาให้เฮ็ดอ่างน้ำมัน อ่างล้างถ้วย
ว่าซั่นเถาะ
อืม
สิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเนี่ย
สิเฮ็ดหยัง
<laughs> กูก็บ่ฮู้
ซั่นแหล้ว
กูอยู่ผู้เดียวกูล้างถ้วยเดียวอันนี้มันหลายคน
ครัวนอกเราเนาะสิเฮ็ดให้ จักหน่อยเราคิดก่อนเด้อเอ้ย อาจจะเฮ็ดละ
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวอยู่สบายโพด เอาล่ะพี่น้องถ้ามีล่ะพี่น้องเอ้ยไปละ คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเฮ็ด หน้าหลังข่อยไปมึงทีหลัง ว่าข่อยตอนนี้กำลังจะทำการทำความสะอาดอยู่รอบๆบ้านเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้นมะม่วงเกิดเองนะ นี่ต้นมะม่วงเกิดเอง ทันได้ลูก อันนี้ก็เกิดเองในว่าน่ะ เนี่ย
เองเบิด
เนี่ย มึงเนี่ย เกิดเองนั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย มะม่วงเนี่ย
นี่น่ะแม่นเบิดแล้วนะ
เอ้ย เรากินปุ๊บบังถิ่มใส่เกิดมาหันพี่น้อง นั่นละ <laughs> มีผา แล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า เฮ้ย มึงดู ขันเขียวเนาะ